เรื่องนี้ไปดูการต่อสู้ต่างสายพันธุ์ สู้กันไม่มีถอย มันกันยาวๆไป
ผมนายมาโนชราชาโคตรนะครับตำแหน่งนิติกรนะครับ สังกัดเทศบาลตำบลบ้านใหม่ชัยพจน์นะครับ จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ได้เลี้ยงไก่ชนอยู่
ขอย้ำอีกที เรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนที่เห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดงไก่ตัวเนี้ยที่เห็นสีขาวๆเนี่ยดุมากเลยครับเจอไก่ตัวไหนแกก็วิ่งไล่หมดครับนี่แกกำลังวิ่งไล่ไก่ตัวไหนเนี่ยไก่ตัวนี้ไง ว้ายไอ้หนู นี่มันไม่ใช่ไก่นะลูกนี่มันหมาบ้าหรือเปล่ามันไล่ตีไก่จนหมดครับคู่ต่อสู้ไม่มีครับนี่ข้ามรุ่นมาไล่ตีหมากันแล้วบ้าแล้วอย่าไปยุ่งอย่าไปยุ่งมันคนละสปีชีส์กันเดี๋ยวก็ตายหรอกครับตาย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 จะโดนหมาคาบหัวไหมเนี่ยเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว โอ้โหโอ้โหเฮ้ยโอ้โหดูดูดู ขนาดโดนหมาตะปบเนี่ยมันยังไม่กลัวเลยอะดูดิตาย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 เฮ้ยมันจะตายไหมเนี่ย ตายที่ไหนเล่ามันสู้ยิบตาเลยอะเฮ้ยไอ้โตนี่มันหมานะเว้ยหมาอะไรเดี๋ยวกินหัวซะเลย โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยแกเป็นไก่นะดูครับดูครับแล้วมันสู้อยู่กับหมาอยู่นานครับไม่มีกลัวสักนิดจนหมาเนี่ยชักจะฝ่อเฮ้ยนี่หมานะเฮ้ยเฮ้ยเอาหมาเอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันสู้จนหมาวิ่งหนีเลยอ่ะโอ้โหนี่เป็นไก่ตัวแรกของโลกที่เอาชนะหมาได้ไม่เคยเห็นเลยอ่ะมีแต่หมาแอบกินไก่เจ้าของบ้านครับไอ้นี่ไก่ไล่กินหมาน่ะไอ้หมาเอ็งตาย เฮ้ยเฮ้ยแกเป็นไก่นะเว้ยเฮ้ย หมาหมาหมามานี่หมามานี่ดูสิครับพอหมาหนีไปแล้วครับมันก็ไล่ไม่เลิกครับหนีไปไหนมันตามไปไล่ครับ หมาสู้สักพักก็ต้องหนีหมาสู้พลางหนีพลางอยู่ตลอดเวลาครับ ขนาดหมาไปตามเพื่อนมาแล้วครับเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนช่วยเราที อ้าวไอ้บ้าทิ้งข้าเลยเฮ้ยไอ้ไก่เมื่อไหร่เอ็งจะหยุดไล่ข้าเนี่ยไอ้ไม่หยุดไม่หยุดไม่หยุดมามาไอ้หมามานี่มา ลูกพี่ ช่วยผมด้วย ลูกพี่ก็ไม่ไหวแล้วมันเป็นไก่บ้าไปแล้วเนี่ย ก็สู้กันไปอย่างนี้แหละครับจนหมดสภาพหมาเรียกว่าเสียหมาของจริงเลยโอ้โห เหลือเชื่อจริงๆไก่จัดการหมาได้อยู่หมัดครับเหลือเชื่อจริงๆเพลงมา
โอ้โหอะไรกันนี่ไม่อยากจะเชื่อจริงๆเหลือเชื่อจริงๆเหลือเชื่อจริงๆคนแค้นสแตนลิงน่ะเป็นจริงได้ไง
ขอย้ำอีกที เรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเด่นในภาพก็เป็นคนจริง ๆไม่ใช่ตัวแสดง
โอ้โห อะไร
ปล่อยออกทีไรมันก็จะวิ่งมาหาสุนัขในบ้านนะทุกทีแล้วคงเจ็บนะครับ ก็จะวิ่งหนีมาหาผมประจำนะ
เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าความกลัวกับใจสู้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับสายพันธุ์ หมาแล้วทำไมกัดให้ตายไก่กล่าว
ขอขอบคุณคุณมาโนชราชาโคตรนิติกรชำนาญการเทศบาลตำบลบ้านใหม่ชัยพจน์ อำเภอบ้านใหม่ชัยพจน์จังหวัดบุรีรัมย์เรื่องไก่ไล่จิกสุนัข